สวัสดีครับ วันนี้วันที่สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุเรียนแปลงนี้เราทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดิน เราก็พ่นเพื่อให้เขาแตกใบอ่อนมาแล้วเขาก็มาตามนัดครับ เขาแตกใบอ่อนมาแล้วนะครับ ในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาแล้วเราจะทำยังไงครับพี่น้องทีนี้โอ้โหใบเขามาเยอะแล้วครับพี่น้องครับ ในเมื่อใบเขามาแล้วเราก็บำรุงใบเขาครับพี่น้องบางท่านก็บอกว่าโอ้ยอยากได้ใบใหญ่ๆใบหนาๆสวยๆแล้วทำยังไงล่ะครับอ้าวท่านก็จัดปุ๋ยไปสิครับ คือลักษณะใบที่เขากำลัง ไม่ใช่กำลังดิเขาแตกใบอ่อนมาแล้วครับพี่น้องครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็มาบำรุงบำรุงเขาครับเต็มรูปแบบครับช่วงนี้ก็คือว่าเราต้องบำรุงเขาแล้วบางท่านก็บอกว่าทำยังไง จะให้เขาใบเขียวอ่าใบเขียวท่านก็ใช้แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมนี้อ่าไปสร้างเคอร์ฟิวไอ้เคอร์ฟิวนี่เนี่ยทำให้เขียวๆครับพี่น้องอ้าว แล้วแล้วแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับอ้าวสำหรับวันนี้ ต้องต้องบอกก่อนนะครับเราจะเน้นที่สวนของเรานะครับไม่ใช่ว่า ทุกท่าน จะเติมปุ๋ยเติมยาเหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่นะครับแต่ แนวทางก็คือว่า ถ้าเขาใบลักษณะเช่นนี้ เขาก็บำรุงแต่บำรุงนี้มันก็ใช้เทคนิคที่แตกต่างกันออกไปก็คือว่าบางท่านอาจจะใช้ปุ๋ยแบบนี้นะบางท่านอาจจะใช้ปุ๋ยแบบนี้นะนั่นแหละคือเทคนิคครับแต่แนวทางมันก็ต้องเอามาบำรุงเขาเหมือนเดิมนี่แหละครับนี่แหละมันมาแนวทางเดียวกันครับ บางท่านก็ถามว่า เราจะบำรุงเขาด้วยปุ๋ยอะไรหรือธาตุอาหารตัวไหน สำหรับสวนของผมเองนี้ จะเติม ปุ๋ยสูตรเสมอ ไอ้สูตรเสมอมาแล้วนะครับ แล้วก็จุลธาตุอ้าว จุลธาตุมันหมายความว่ายังไงจุลธาตุก็คือ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าธาตุอาหารรวมนั่นแหละครับที่มีแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนแมงกานีสทองแดงสังกะสีอยู่ตรงนั้น เจ็ด แปด เก้า ชนิด บาง บริษัทก็มีถึงสิบสองชนิดอยู่ตรงนั้น อ้าวบางท่านว่าโหจะให้ผมไปซื้อแมกนีเซียมขวดหนึ่งแคลเซียมขวดหนึ่งสังกะสีขวดหนึ่ง แยกกันมาเหรอครับ ไม่ใช่นะครับถ้าท่านแยกแยกไอ้อย่างนั้นมันก็ถูกแต่ทีนี้ เขามีมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วอยู่ในขวดเดียวหรือว่าอยู่ในถุงเดียว เราก็ซื้อมา แค่ หนึ่ง แนะนำไปปุ๋ยสูตรเสมอทางน้ำ สำหรับมือใหม่นะครับขอแนะนำไปที่ปุ๋ยสูตรเสมอชนิดน้ำ ถ้าเราใช้ชนิดผงหรือเป็นเกล็ดเป็นอะไรทั้งหลายแหล่นี้บางท่านก็ไม่ได้คนยาเลยปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นก็นอนก้นหมดครับพี่น้อง แล้ว วันนี้เราจะใช้แค่ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็จุลธาตุ แล้วก็ยาป้องกันแมลงสามอย่างแค่นั้นนะครับก็คือไอ้จุลธาตุนี้มันก็มาอยู่ในกลุ่มขวดขวดเดียวถ้าเป็นชนิดน้ำก็หนึ่งขวด อ่าแล้วหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอหนึ่งอย่างแล้วก็ยาป้องกันแมลงหนึ่งอย่างแค่นี้ครับ แค่นี้ครับแต่บางท่าน ก็ทำทุเรียนแบบเชิงปานีตที่ขาดไม่ได้คือป้องกันเชื้อรานี่ก็เป็นครั้งที่สี่เป็นสี่อย่างท่านก็จัดลงไปบางท่านก็ นานๆใช้ครั้งหนึ่งห้าหกเดือนใช้ครั้งหนึ่งแต่ทุเรียนก็เกิดโรคใช่งั้นอ่าไอยาป้องกันเชื้อรานี่แหละตัวสำคัญครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำแค่ว่าสวนของผมถ้าแตกใบอ่อนมาแล้วผมจะทำลักษณะเช่นนี้นะครับอ่าช่วงนี้คือช่วงบำรุงใบเขานะครับ แต่บางท่านก็บอกว่าอ้าวถ้าเราไม่ใส่จุลธาตุล่ะ แล้วทำยังไง ก็ใช้แค่ ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วก็แมกนีเซียมแค่นี้ ก็พอครับพี่น้องถ้าไม่มีแมลงเข้าก็ไม่ต้องไปใส่เปลืองถ้าใส่ก็เปลืองอ่านี่แหละครับไม่ใช่ว่าบางท่านท่านเดินมาดูที่สวนของท่าน แมลงเยอะแยะเลยมีทั้งหนอนมีทั้งเพี้ยไก่แก้มีทั้งเพี้ยไฟไอ้เพี้ยไฟนี่มองเขาไม่เห็นนะครับตัวเขาเล็กมากแต่ส่วนใหญ่เขาจะลงช่วงเวลานี้แหละ ถ้าสังเกตเห็นมังคุดอ้าวมังคุดบางต้นก็ใบไปซะแล้วครับเพี้ยไฟกับมังคุดนี่มันของคู่กันจริงๆครับ ท่านต้องเข้าไปสำรวจบางท่านก็อ้าวในเมื่อมองไม่เห็นทำไงล่ะ แว่นขยายของหมอดูนะครับอ้าวมีความจำเป็นไหมเราเอามาส่องดูเขาที่มีไหมพอเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเราก็ไปหาแว่นขยายของหมอดูของท่านหรือว่าท่านมีเพื่อนเป็นหมอดูก็ยืมมาก่อนก็ได้ อ้าวจะใจจืดใจดำขนาดนั้นแล้วเพื่อนกันอ้าวขอมาดูก่อนอ่าท่านค่อยไปดู หมอดูค่อยว่ากันเราก็มาดูอ่าเพี้ยไฟในใบทุเรียนของเราสิว่ามีไหมพอเขาตัวมันเล็กเราก็ขยายออกมา นี่ครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับโอ้ยเป็นหวัดครับพี่น้อง เสียงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอาจจะขาดหายไปขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วย สำหรับแม่น้องไอติมกับน้องไอติมก็ไม่สบายทางช่องแม่น้องไอติมลุยสวนก็ไม่สามารถที่จะ ทำคลิปได้เพราะท่านไม่สบายหลายวันเลยครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพรักษาร่างกายของท่านด้วยนะครับ